แต่มันให้ความหมายที่ลึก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 มากจนเข้าใจยากตรงที่ว่า สิ่งทั้งหลายจะเป็นธาตุใดธาตุไหนก็ตามถ้ายังไม่ได้อยู่ในการทำหน้าที่ของมันแล้วจะไม่เรียกว่ามันเกิดขึ้น ดังนั้นจึงถือว่าตานี่ยังไม่ได้เกิดขึ้น ตามธรรมดาเนี่ย จนกว่าเมื่อใดตาทำหน้าที่เห็นจึงจะเรียกว่าตาได้เกิดขึ้น แม้รูปที่ตาเห็นก็เหมือนกันถือว่ายังไม่ได้เกิดขึ้น จนกว่าเมื่อใดรูปนั้นถูกเห็นด้วยตาปรากฏเป็นรูปอะไรแล้วนั่นจึงจะเรียกว่ารูปเกิดขึ้น ที่จักษุวิญญาณก็เหมือนกันก่อนหน้านั้นไม่รู้อยู่ที่ไหน จนกว่าเมื่อไรทำหน้าที่ในการเห็นทางตาเหมือนจะเรียกว่าจักษุวิญญาณเกิดขึ้น พอเสร็จหน้าที่ ทางการเห็นทางตาจักษุวิญญาณนั้นก็ดับไป เพราะมันได้เกิดผัสสะเกิดเวทนาตัณหาขึ้นมาแทนเสร็จแล้วเรื่อยมันจึงมีการเกิด ขึ้นตามลำดับระดับลงไปตามลำดับ ในกรณีของตาเป็นอย่างไรในกรณีของหูจมูกลิ้นกายมันก็เป็นอย่างนั้น ในกรณีของจิตนั่นก็ยิ่งเร็วมากในการที่จะเป็นอย่างนั้น นั่นเราจึงได้ ธาตุที่จะแจกออกไปได้ เป็นหมวดหมวด ในฝ่ายที่จะเป็นพื้นธาตุที่จะเป็นพื้นฐานโดยแท้จริงแจกออกได้เป็นหมวดหมวด หมวดตาหูจมูกลิ้นกายใจ แล้วก็เป็นหมวดตานี่ก็เป็นตัวตาเป็นตัวรูปเป็นตัว วิญญาณทางตา จักษุก็รูปแล้วก็จักษุวิญญาณ ทีนี้หูก็มีโสตะคือหูแล้วก็มีเสียง แล้วก็มี โสตวิญญาณ คือ วิญญาณที่รู้แจ้งทางหู มันมีอย่างนี้จนครบทั้งหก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 อายตนะมันก็เลยได้สิบแปดธาตุ จักษุธาตุรูปธาตุจักษุวิญญาณธาตุตา ที่ก็มี โสตะ แล้วก็มีสัทสัทโทคือเสียงแล้วโสตะวิญญาณวิญญาณทางหู ไปแจกเองก็ได้ไม่ใช่ลึกลับอะไร ตาแล้วก็รูปแล้วก็วิญญาณสำหรับเห็นรูปทางตา แล้วก็มีหูแล้วก็มีเสียงมีวิญญาณสำหรับ รู้สึกต่อเสียงทางหู แล้วก็มีจมูกแล้วก็มีกลิ่นแล้วก็มีวิญญาณสำหรับรู้กลิ่นทางจมูก แล้วก็ลิ้นเนี่ยแล้วก็มีรสที่จะมากระทบลิ้นแล้วก็มีวิญญาณที่จะรู้จักรสนั้นทางลิ้น แล้วก็มีกาย ที่จะ กับสัมผัสคือส่วนที่จะมาถูกกายแล้วก็มีวิญญาณสำหรับจะรู้สึกต่อสัมผัสที่มาถูกกาย แล้วก็มีใจหรือมโน กับธรรมารมณ์คือสิ่งที่จะเข้ามาถูกใจได้แล้วก็มีวิญญาณสำหรับจะรู้จักสิ่งนั้นทางมโนหรือโดยมโน แล้วก็ท่องกันอยู่บ่อยๆ เป็นสิบแปดธาตุ จักขุธาตุรูปธาตุจักขุวิญญาณธาตุ โสตธาตุสัทธธาตุโสตวิญญาณธาตุ ฆานธาตุคันธธาตุฆานวิญญาณธาตุ ชิวหาธาตุรัสธาตุชิวหาวิญญาณธาตุ กายธาตุปุถัพพธาตุ กายวิญญาณธาตุ มโนธาตุธรรมธาตุมโนวิญญาณธาตุมันมีอยู่หกอายตนะเอาเอาสามคูณเข้าไปก็เลยเป็นสิบแปดธาตุ ใครรู้จักสิบแปดธาตุนี้โดยชัดเจนโดยละเอียด ว่าคืออะไรอยู่อย่างไรมีเมื่อไรในอาการอย่างไรก็เรียกว่ารู้จักธาตุ อย่าง อย่างละเอียด อย่างดีที่สุด โดยหลักอย่างที่กล่าวมาแล้ว ว่าคล้ายกับว่าชีวิตวันหนึ่งหนึ่งวันหนึ่งหนึ่งเนี่ยมันวนเวียนอยู่แต่เรื่องธาตุสิบแปดเนี่ย ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ จนกระทั่งมันจะเกิดเป็นในธาตุที่เป็นความทุกข์อะไรขึ้นมา แล้วมันจะดับลงไปเรื่องหนึ่งแล้วเสร็จเรื่องนี้แล้วก็เรื่องใหม่ก็มาอีก เดี๋ยวมาทางตาเดี๋ยวมาเรื่องทางหูเดี๋ยวมาทางจมูก แล้วถ้าไม่มีเรื่องอะไรจากข้างนอกมันก็เอาไอ้ใจ เป็นตัวรู้ เรื่องที่มันเคยผ่านมาแล้วแต่หนหลังมาคิดมันนึกได้ แม้จะคิดเรื่องอนาคตก็ต้องเอาเรื่องแต่หนหลังแต่อดีตมาเป็นใน รากฐานมาเป็นวัตถุสำหรับจะคิดต่อไปข้างหน้า ส่วนที่เรียกว่าสัญญาที่เป็นความจำนั่นมันช่วยจิตนี่มันสร้างอารมณ์ภายในขึ้นมา มโนก็ได้มันได้ทำอารมณ์ขึ้นมาเป็นมโนวิญญาณปรุงแต่งคิดนึกได้ ไม่ว่าเราจะปิดตาปิดหูปิดอะไรไม่มีทำอะไรจิตมันก็ยังเอาอารมณ์ในอดีตนะมาทำได้ สัญญาอย่างนี้เป็นเพียงสัญญาจำหมาย ไม่ ไม่ได้เป็นความหมายแท้จริงของคำว่าสัญญาขันธ์ สัญญาขันธ์จะต้องหมายสำคัญว่ามันเป็นอะไรเลย นั่นเรียกว่าสัญญาขันธ์ แต่สัญญาที่จำได้มันเป็นอะไรนี่มันยังไม่ถึงกับสำคัญโดยอำนาจ กิเลสตัณหามันเพียงแต่ว่ามันเป็นความจำตามธรรมดา อันสัญญาประเภทนี้จะต้องมา ก่อน ก่อนสัมผัสหรือก่อนวิญญาณเลยซ้ำไป เช่นตาเห็น รูปเข้าความจำแต่หลังมันรู้ว่ารูปอะไรต้นไม้หรือใบไม้หรือดอกไม้หรือลูกไม้นี่มันยังจะเป็นการเห็นทางตาที่สมบูรณ์ สัญญาอย่างนี้ไม่ใช่สัญญาสำคัญมั่นหมายที่จะเอาเป็นตัวเป็นตนได้ก่อนมันยังไม่ถึง มันต้องเกิดเวทนาก่อน เป็นสุขหรือเป็นทุกข์หรือเป็นอทุกขมสุขทีนี้จะสำคัญมั่นหมายเวทนานี้ในลักษณะใดลักษณะหนึ่งที่จะยึดมั่นถือมั่น เช่นสุข สำคัญว่าสุข เรียกว่าสุขสัญญาเกิดขึ้นหมายมั่นปั้นมือที่เอาสุขนี้เวทนานี้ไว้ให้ได้ที่แม้แต่ว่า ลึกไปกว่านั้นอีกก็ว่าไอ้สุขเวทนานี้จะต้องเที่ยง จะต้องเป็นของเที่ยงนี่เป็นนิจสัญญาในสุขเวทนานั้นอย่างนี้เรียกว่าสัญญาที่หมายมั่นโดย อวิชชานี่คือสัญญาขันธ์ นั่นเรามีความหมายมั่น ได้เพราะว่ามีสัญญาเนี่ยลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งและบางทีก็ผิด อย่างตรงกันข้ามเลย เช่นสิ่งนี้มันไม่เที่ยงเลยไอ้สัญญานี่มันไปตามอวิชชามันว่าเที่ยงเลยสำคัญเอาเองว่าเที่ยง สำคัญเองว่าเป็นสุขสำคัญเอาเองว่าเป็นตัวตน ถ้าสำคัญว่าเป็นตัวตนไม่ใช่ธาตุไม่ใช่ขันธ์ไม่ใช่อะไรตามธรรมชาติแล้วก็เรียกว่าสัญญานี่ผิดอย่างยิ่ง ผิดขนาดที่จะเป็นทุกข์ ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มที่ คอยระวังสุภสัญญาว่างามในสิ่งที่มันไม่งาม นิจจสัญญาสำคัญว่าเที่ยงในสิ่งที่แท้จริงก็ไม่ได้เที่ยง แล้วสุขสัญญาสำคัญว่าเป็นสุขซึ่งแท้จริงมันไม่ได้เป็นสุขเลย อัตตสัญญาสำคัญว่าตัวตน ซึ่งแท้จริงแล้วไม่มีอะไรที่เป็นตัวตน ความสำคัญนี่ เป็นตัวการที่ทำให้เกิด สังขาร สังขารขันธ์สังขารขันธ์เป็นอะไรขึ้นมาเป็นรูปอะไรขึ้นมาเป็นภพเป็นชาติเป็นมึงเป็นกูอย่างนั้นอย่างนี้ขึ้นมาก็โดยอาศัยไอ้สัญญานี้ทั้งนั้น นั้นจึงท่านพระพุทธเจ้าจึงเรียกมันว่าเวทนาสัญญาสังขารสามอย่างนี้ เวทนาทำให้เกิดสัญญาในเวทนานั้นสัญญานั้นทำให้เกิดสังขารความคิดที่จะ เป็นตัวเป็นตนขึ้นมาต้องอย่ายึดมั่นถือมั่นและเป็นทุกข์ พอเป็นทุกข์ก็กลับไปเป็นเวทนาอีก เวทนานั้นก็จะช่วยเกิดความคิดนึกที่เป็นสังขารอย่างใดอย่างหนึ่งต่อไปอีก ทั้งสังขารในบางรูปก็ก็คือลักษณะของกรรมหรือมโนกรรมการกระทำทางจิตใจก็มีผลออกมาเป็นทุกข์เป็นเวทนาอีก มันก็วนกันอยู่อย่างนี้เพราะความสำคัญผิดด้วยอำนาจของสัญญา ที่มาตามอวิชชาไม่รู้ว่าอันนี้เป็นอย่างไร จึงเรียกว่าสัญญานี้ จะวิปลาสอยู่ เป็นส่วนมาก คือสัญญาของคนเราเนี่ยจะผิดอยู่เป็นส่วนมาก ไปเห็นของสกปรกว่าไม่สกปรก ไปเห็นของไม่เที่ยงว่าเที่ยง กระทั่งเห็นว่าที่ไม่ใช่ตัวตนก็ว่าตัวตนนี่มันจะอยู่อย่างนี้ มันเคยชินอยู่แต่อย่างนี้จนเป็น นิสัยเป็นอาสวะเป็นอนุสัย เห็นอย่างไรอีกก็มันยังโง่อยู่นั่นแหละ มันยังไม่ค่อยจะฉลาดขึ้นมาได้ ก็เลยหลงในของไม่เที่ยงว่าเที่ยง ของเป็นทุกข์ว่าสุขของไม่ใช่ตัวตนว่าตัวตนนี่เป็นสัญญา วิปลาสอันใหญ่หลวงมีอยู่ในจิตใจ ถ้าไม่มีสัญญานี้แล้วกิเลสก็เกิดไม่ได้ เพราะมันไม่เป็นที่ตั้งแห่งความอยากหรือความต้องการอย่างใดอย่างหนึ่ง ในลักในขณะแห่งสังขารขันธ์พอเกิดสัญญาแล้วจะเกิดสังขารขันธ์ตอนนี้มันจะมี การปรุงแต่งทางจิตหลาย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 ชั้น แล้วก็รวมเรียกว่าสังขารหมด นั้นหลังจากสัญญาขันธ์แล้วก็เกิด สังขารขันธ์เป็นในรูปของสัญญาเจตนาบ้างตัณหาบ้างวิตกบ้างวิจารบ้างนี่เป็นการกระทำกรรมอยู่ในโดยมโนกรรมแล้ว ก็เลยปรุงเป็นในภพเป็นตัวกูเป็นของกูอะไรขึ้นมาได้เป็นทุกข์ เรียกว่าสิ้นกันไปกรณีหนึ่งนะเป็นทุกข์แล้วก็ความมันจะหมดไป มันจะเข้ามาในรูปอื่นอีก เนี่ยวันหนึ่งเกิดตายเกิดตาย ได้สัญญา วิปลาสหรือยึดมั่นถือมั่นอย่างนี้หลายๆหน เดี๋ยวเข้ามาเพราะเหตุทางตาเดี๋ยวเข้ามาเพราะเหตุทางหู แต่ถ้าผู้ใดได้ยินได้ฟังคำของพระพุทธเจ้าของพระเจ้าสอนมาตั้งแต่ทีแรกให้เห็นว่านี่เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติ เข้ามาแล้วพบกันแล้วเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นนับอย่างทีแรก ก็ไม่ต้องเป็นอย่างนี้สิวันหนึ่งวันหนึ่งก็ไม่ต้องมีความทุกข์ เมื่อยังไม่รู้ก็ปรุงเป็นวิญญาณทั้ง เวทนาสัญญาสังขารอยู่เรื่อยไป ขันธ์ห้าเกิดขึ้น นั่นก็ดับไปในบางกรณีขันธ์ห้ากลายเป็นอุปาทานขันธ์คือถูกยึดมั่นถือมั่นแล้วก็เป็นทุกข์ จนหมดอำนาจสุดเหวี่ยงแล้วมันก็ดับไป มันก็มีอยู่แต่อย่างนี้นี่คือคนธรรมดาหรือ ก็เวียนว่ายอยู่ในกองทุกข์หมายความว่าอย่างนี้ มันก็เลยเป็นทะเลวนเป็นวัฏฏะสงสารเป็นโอคะอันใหญ่หลวงอยู่ที่นี่อยู่แต่ในความวนเวียน ของตาหูจมูกลิ้นกายใจที่ได้รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์มาผสมปรุงแต่งสร้างนรกสร้างสวรรค์สร้างอะไรกันขึ้นที่นี่ สร้างโลกทั้งปวงกันขึ้นที่นี่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ทั้งที่มันไม่มีเลยไม่มีนรกสวรรค์ไม่มีนะมันมีแต่ธาตุ ธาตุตามธรรมชาติเป็นไปอยู่ รูปธาตุเวทนาธาตุสัญญาธาตุสังขารธาตุวิญญาณธาตุ แต่คน ปุถุชนไม่อาจจะรู้ได้ก็เห็นเป็นตัวเป็นตน เป็นนรกเป็นสวรรค์เป็น พรหมเป็นอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่มันจะสำคัญไปอย่างไรก็ล้วนแต่ว่ายึดมั่นแล้วเป็นความทุกข์ทั้งนั้น ถ้าไม่ยึดมั่นแล้วมันก็ไม่มีความทุกข์ มันมีแต่สติปัญญารู้ว่าจะทำอย่างไรควรทำอย่างไร ตาเห็นรูปเกิดความรู้สึกอะไรขึ้นก็รู้ว่าอะไรเป็นอย่างไรอะไรเป็นอย่างไรก็ไม่เกิดความยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งเหล่านั้น แม้ ไม่ว่าในระยะไหนไม่ไม่เกิดความยึดมั่นถือมั่น แล้วก็ทำไปตามที่ควรจะทำถ้าเรื่องอาหารก็หากินก็โดยไม่ต้องยึดมั่นถือมั่นในเวทนาเช่นความอร่อยเป็นต้น ท่านยิ่งยึดมั่นถือมั่นเก่งก็ยิ่งมีความทุกข์มาก จึงน่าสังเกตว่าไอ้คนที่ยึดมั่นถือมั่นมากก็มีความทุกข์มาก คนที่ไม่ค่อยจะยึดมั่นถือมั่นก็ไม่มีความทุกข์ กระทั่งไม่ยึดมั่นถือมั่นเลยก็ไม่มีความทุกข์ ถ้ามัน ถึงที่สูงสุดอย่างนั้นก็เรียกว่าพระอรหันต์ไปเลย มันเป็นคนท่านเป็นคนที่ไม่อาจจะมีความทุกข์อีกต่อไป แต่ว่าแม้ในคนปุถุชนเรานี่แหละถ้าคนไหนยึดมั่นถือมั่นเก่งหรือมากมันก็ต้องเป็นทุกข์มาก สู้สุนัขก็ไม่ได้ ซึ่งยึดมั่นถือมั่นน้อยน้อยกว่ามันไม่เป็นทุกข์มากเหมือนคน นี่ไม่ใช่จะแกล้งประชดประชันหรือว่าจะแกล้งด่าแกล้งว่า เพื่อจะชี้ตัวอย่างเห็นง่ายๆว่าอะไรมันยึดมั่นถือมั่นมากก็เป็นทุกข์มาก ยิ่งอบรมจิตไปในทางยึดมั่นถือมั่นมากแล้วมันก็เป็นทุกข์มาก อย่างคนสมัยนี้คอยดูให้ดีมันเป็นทุกข์มากกว่าสมัยปู่ย่าตายายตาชวดของเราใช่ไหม เพราะคนสมัยนี้ มันถูกหลอก ให้ยึดมั่นถือมั่นมาก มันถูกหลอกให้โง่มากกว่าคนชั้นปู่ย่าตายายของเราในทางที่จะยึดมั่นถือมั่น ท่านคนสมัยนี้ที่เป็นลูกหลานมันมีความทุกข์มากเพราะมันยึดมั่นถือมั่นมากกว่ารุ่นกว่ารุ่นบิดามารดากับปู่ตาตาชวดยายชวดขึ้นไปทางโน้นซึ่งเขายึดมั่นถือมั่นน้อย ท่านการเรียนในสมัยนี้ แม้จะว่าก้าวหน้าวิเศษอย่างไรมันส่วนใหญ่มันก็เรียนเพื่อยึดมั่นถือมั่นมันจึงเป็นทุกข์มากทั้งที่เรียนมาก มีอันธพาลมากทั้งที่การศึกษาในโลกนี้มันเจริญ มีการรบราฆ่าฟันเบียดเบียนกันมากทั้งที่ว่าการศึกษาในโลกนี้มันกำลังเจริญ ยิ่งเรียนมากก็ยิ่ง ยิ่งหันหลังให้พระเจ้าหันหลังให้ศาสนาที่สอนว่าอย่ายึดมั่นถือมั่น ยิ่งเรียนมากมันยิ่งยึดยึดมั่นถือมั่นเก่งจนไม่ดูหน้าใคร จนไม่เห็นแก่ศาสนาหรือไม่เห็นแก่หลักธรรมะหรือพระเจ้าอะไรเลย นี่คือความที่ไม่เห็นว่ามันเป็นสักว่าธาตุ ไอ้ที่สวยทางตานั่นก็สักแต่ว่าธาตุนะที่ไพเราะทางหูก็สักแต่ว่าธาตุ ที่หอมทางจมูกก็สักแต่ว่าธาตุมันไม่นึกอย่างนี้มันนึกเป็นของที่ จิตใจของกูพอใจเป็น ตัวตนของกูเป็นของของตัวตนของกูเนี่ยเป็นทรัพย์สมบัติของกูเป็นอะไรไปหมด นี่คือโทษ ของการที่ไม่เห็นว่าเป็นธาตุเท่านั้น ใจความสำคัญมันก็มีเท่านี้ นี่ขอให้ใคร่ครวญดูให้ดี เพื่อให้รู้จักไอ้สิ่งที่เรียกว่าธาตุ ตามธรรมชาติเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอยู่เนืองนิดซึ่งอุบาสกอุบาสิกาภิกษุสามเณร สวดทุกเช้าทุกเย็น ก็ยังเหมือนกับนกแก้วนกขุนทองอยู่ สิ่งเหล่านี้เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอยู่เนืองนิด ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตน เป็นของว่าง จากความหมายแห่งตัวตนทำไมว่าแต่ปาก ก็เพราะไม่รู้ไอ้จักคำว่าธาตุ ไม่รู้จักสิ่งที่เรียกว่าธาตุ หรือมันสักแต่ว่าธาตุ แล้วก็ลำบากยุ่งยากอยู่ตรงที่เวทนาเวทนามันมีรส มีกำลังมาก เพราะมันมีรสรุนแรงมากที่จะทำให้คนหลง จนไม่สามารถจะมองเห็นนี่ว่าเป็นสักว่าธาตุเพิ่งเกิดขึ้นมาหยกๆจากการพบกัน ระหว่างธาตุตามธรรมชาตินั่นนี่ แล้วปรุงกันขึ้นมาเป็นวิญญาณเป็นผัสสะเป็นเวทนาเท่านั้นเอง เนี่ยวันหนึ่ง ครั้งหนึ่งของการบรรยายนี่มัน บรรยายอะไรไม่ได้มาก ไปกว่านี้ สำหรับทั้งผู้พูดและผู้ฟัง ท่านจึงต้องค่อยบรรยายไป ตาม ลำดับตามลำดับ ของเรื่องหนึ่งหนึ่งเช่นเรื่องธาตุ เนี่ยขอให้คิดดูว่าเราได้พูดกันเรื่องธาตุครั้งละชั่วโมงเศษเนี่ยมาสองครั้งแล้วแล้วก็สามทั้งครั้งนี้ ก็มีแต่ข้อเดียวเนี่ยที่จะ ชี้หรืออธิบายหรือ แยกแยะให้เห็นว่ามันเป็นแต่สักว่าธาตุตามธรรมชาติเท่านั้น นี่อาศัยที่เราเรียนกันก่อนๆสอนกันมาแต่ก่อนๆนั่นมัน รวบรัดเกินไปบ้างและมันผิดพลาดไปบ้าง แม้แต่คำว่าธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมอันนี้มันก็ยังอธิบายกันผิดผิด จนเข้าใจไม่ได้ ว่าเนื้อเป็นธาตุดิน เลือดเป็นธาตุน้ำ แต่แล้วทำไมในในเนื้อมันมีน้ำอ่ะ ทำไมในในในเนื้อมันมีอุณหภูมิคือความร้อนนะ ทำไมในเนื้อมันมีธาตุลมที่ระเหยอยู่เรื่อยนี่มันมันมันตอบไม่ได้อย่างนี้ ก็คือการอธิบายที่ไม่ถูกต้อง ถึงที่สุดนั่นเอง ท่านมารู้สมัยว่าไอ้ธาตุสี่นี่เขาเล็งถึงคุณสมบัติหนึ่งหนึ่งที่มันมีอยู่ในวัตถุสิ่งใดสิ่งหนึ่ง วัตถุสิ่งเดียวมีครบทั้งสี่ธาตุ สำหรับสิ่งที่มีชีวิต ใช่ครับว่าสิ่งที่มีชีวิตน่ะส่วนใดส่วนหนึ่งของสิ่งนั้นจะครบอยู่ทั้งสี่ธาตุ ยิ่งรวมกันหมดก็ยิ่งครบอยู่ทั้งสี่ธาตุ ถ้าธาตุที่เป็นวัตถุได้โอกาสเมื่อไรก็ปรุงให้ธาตุวิญญาณแสดงตัวออกมา ธาตุจิตธาตุมโนธาตุวิญญาณแสดงตัวมาแล้วมันก็ปรุงมันเองเรื่อยไปไปจนเป็นความทุกข์ได้โดยที่ไม่ต้องเป็นตัวตน หรือจะไม่เกิดทุกข์ดับทุกข์ลงไปได้ก็โดยถูกกฎเกณฑ์ของมันโดยที่ไม่ต้องมีตัวตน ถ้าจะมีอะไรเป็นผู้สร้างทุกข์ขึ้นมาก็คือนี่คือธาตุที่ปรุงไปผิดทาง เพราะเหตุว่าอวิชชาธาตุเนี่ย เข้ามา เข้ามาแทรกเป็นเจ้ากี้เจ้าการไปเรื่อย ความไม่รู้นี่ก็เป็นธาตุความรู้ก็เป็นธาตุ อวิชชาก็เป็นธาตุ จะสงเคราะห์ ไปในสัญญาขันธ์หรือสังขารขันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่รูปร่างของมันอยู่ในลักษณะอย่างไร เพราะอย่างน้อยมันก็เป็นพวกมโนธาตุ หรือว่าที่เนื่องกันอยู่กับมโนธาตุคือธรรมธาตุ เป็นว่าวันนี้เราพูดกันได้เพียงเค้าโครงคร่าวคร่าว พอให้มองเห็นได้ไปทีหนึ่งก่อนแม้ไม่ชัดเจนและละเอียด ว่าทุกสิ่งไม่มีอะไร ที่ไม่ใช่ธาตุ จะเป็นฝ่ายโลกียะ ฝ่ายสังคตะนี่ก็เป็นธาตุเป็นฝ่าย โลกุตตระเป็นฝ่าย ดับฝ่ายนิพพานก็ยังคงเป็นธาตุ เพราะมันสรุปรวมอยู่ได้ที่สังคตธาตุกับอสังคตธาตุ หรือนิโรธธาตุนั่นเอง ตั้งต้นด้วยธาตุทำให้เกิดขึ้น แล้วก็ไปจบลงด้วยธาตุที่ทำให้ดับลง วัฏสงสารจะเป็นอย่างนี้ ตั้งต้นในการเกิดขึ้นแห่งสังขารที่ประกอบด้วยอวิชชาไปจนถึงที่สุดที่สุดแล้ว หมดฤทธิ์ของไอ้สังคตธาตุแล้ว ก็เป็นโอกาสแห่งนิโรธธาตุที่จะ ทำให้ดับลงก็มีอย่างนี้ จะเป็นชั่วคราวก็ตามจะเป็นเด็ดขาดหรือถาวรก็ตาม ท่านอย่าได้ เข้าใจผิด ในเรื่องของธรรมชาติ ซึ่งเป็นตัวธาตุ แท้ๆ หรือเป็นกฎของธรรมชาติ ซึ่งมีอำนาจบังคับให้ธาตุทั้งหลายทั้งปวงนี้เปลี่ยนแปลงปรุงแต่งกันไปตามกฎเกณฑ์ของ ธรรมชาตินั้นๆ ถ้าจะมีผลออกมาก็สักว่าธาตุ ในสุขดับไป ก็สักว่าธาตุ ของความดับไป นี่สรุปความก็เป็นอย่างนี้ ย้ำอีกคำหนึ่งก็ว่าธาตุมีอยู่สองชนิดเป็นสังขตธาตุก็จะปรุงแต่งกันขึ้นเกิดนั่นนี่ขึ้นมา และอีกอันหนึ่งก็เป็นอสังขตธาตุจะไม่ปรุงแต่งอะไรแล้วมันก็จะดับลงหรือสิ้นสุดลง มีเท่านี้เองเดี๋ยวนี้มันกำลังเป็นอย่างไร ในทางฝ่ายวัตถุก็เป็นไปอย่างหนึ่ง นั้นไม่ค่อยสำคัญนะไม่ใช่ความทุกข์โดยตรง ฝ่ายจิตใจเนี่ยปรุงมาอย่างไรในลักษณะของสังขตธาตุแล้วจงเป็นความทุกข์เกิดขึ้น จนกว่าจะมีการจัดการทำที่ถูกต้อง ให้เกิดไอ้ธาตุที่เป็นอสังขตะหรือเป็นนิโรธธาตุปรากฏออกมา ความรู้สึกเป็นทุกข์ในจิตใจนั้นก็ดับไป ในนี้จะมีอะไรครบถ้วน ที่เรียกว่าเป็นเรื่องสำคัญของพระศาสนาคือความทุกข์เกิดขึ้นก็คือเรื่องนี้ความทุกข์ดับลงก็คือเรื่องนี้ ข้อที่รู้ มีสติปัญญา ในเรื่องนี้ก็คือพระพุทธเจ้าที่แท้จริง กฎเกณฑ์อันนี้ความจริงอันนี้ก็คือพระธรรมที่แท้จริงผู้ปฏิบัตินั่นก็แปลว่า มันมีสติปัญญาเกิดขึ้นต่อสู้อยู่นั่นก็คือพระสงฆ์ที่แท้จริง ขอให้เรามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จริงที่อยู่ข้างใน คือการรู้จักธาตุทั้งหลายนี่ แล้วก็ควบคุมให้เป็นไปแต่ในทางที่จะไม่ทุกข์ก็ดับทุกข์ได้เพราะเหตุนี้ ธรรมธาตุคำเดียวก็จะขยายออกไปได้เป็นธรรมะทั้งหมด ในพระพุทธศาสนาได้เหมือนกัน ท่านคอยฟังไอ้คำสิ่งที่เรียกว่าธาตุไว้ในลักษณะอย่างนี้ ทีก่อน ซึ่งเราจะได้พูดกันถึงคำว่า ขันธ์ว่าอายตนะว่าขันธ์ว่าปาทานขันธ์ให้ละเอียดต่อไปอีก ขอจำไว้เป็นหลักว่าพื้นฐานแท้ๆคือคำว่าธาตุ เมื่อถูกปรุงแต่งขึ้นมาแล้วมันก็จะมาเป็นรูป สำเร็จรูปมาเป็นอายตนะ จากธาตุเนี่ยจะมากลายเป็นอายตนะอายตนะนอกอายตนะในก็ตาม พอจากอายตนะได้ปรุงแต่งกันอีกแล้วมันก็จะเกิด ไอ้พวกขันธ์คือเป็นหมู่หมู่ขึ้นมา หมู่ตาหมู่ หมู่ตาหมู่หูหมู่จมูกหูลิ้นหมู่อะไรขึ้นมา นี่ถ้าไปเกิดยึดมั่นเข้าไอ้หมู่ขันธ์นั่นจะกลายเป็นหมู่อุปาทานขันธ์ขึ้นมาคือตัวทุกข์ สำหรับวันนี้ก็ขอยุติ การบรรยายเรื่องธาตุ ไว้ แต่เพียงเท่านี้ก่อน